สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุรบุตร Channel และกลับมาพบกับผมอีกครั้งในหัวข้อ Versus Battle ในแบบสงครามเทพเจ้าสำหรับคู่ประชันพลังของเราวันนี้คือยมราชนะครับ <laughs> ก็คือยมราชของอินเดียกับฮาเดสของกรีกนะสองคนนี้ก็แบบเป็นเทพแห่งความตายทั้งคู่นะฮะที่ดูแลยมโลก และแนวคิดก็ยังคล้ายๆกันอีกนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปดูกันเลยว่าสเกลพลังของทั้งสององค์นี่จะมีอะไรบ้างสำหรับสเกลพลังของฮาเดสเราก็ต้องเข้าใจพื้นเพของฮาเดสกับเฮดิสก่อนนะครับว่าเขามีต้นกำเนิดมาจากไหน และมีพลังอย่างไรบ้างฮาเดสเนี่ยก็เป็นลูกของนางรีอากับไททันโครนัส ก่อนหน้าก็จะมีพี่สาว 3 คนครับ ได้แก่เฮสเทีย ดิมิเทอร์ เฮรา แล้วก็ฮาเดสเนี่ยเป็นลูกคนที่ 4 เนื่องจากว่าโครนัสพ่อของเขาที่เป็นไททันเกิดอาการหวาดกลัวขึ้นมาครับว่าเหล่าลูกๆจะมาชิงบัลลังก์ของตน เหมือนกับที่ตัวเองเคยทำกับพ่อของตนก็คืออูรานอส และเพื่อปกป้องประวัติศาสตร์ซ้ำรอย โครนัสก็เลยกลืนลูกทุกคนไปทั้งหมด 5 คนครับ คนต่อมาที่ถัดจากฮาเดสคือโพไซดอน ส่วนคนที่ 6 เนี่ยรีอาก็ได้นำซุสไปซ่อน และให้ในความดูแลของนางไม้ โดยมีความช่วยเหลือจากเทพีไกอาครับ ดังนั้นฮาเดสก็มีนิสัยเป็นพี่ชายของซุส ฮาเดสไม่ใช่น้องของซุสแบบที่ดิสนีย์ทำออกมานะครับ ต่อมาซุสก็ได้ช่วยพี่ๆจากท้องของโครนัส จากนั้นก็ได้ทำสงครามกับพวกไททัน ซุสได้ปล่อยพวกไซคลอปที่โดนจองจำในทาทารัสให้มาช่วยต่อสู้ พวกไซคลอปก็ได้สร้างสายฟ้าให้กับซุส รวมไปถึงตรีศูลของโพไซดอน และหมวกล่องหนของฮาเดสเพื่อต่อสู้กับพวกไททัน ซุสจึงไล่พวกไททันที่ไม่ยอมสวามิภักดิ์ไปอย่างทาทารัสทั้งหมด ไททันที่ไม่แข็งข้อต่อซุสก็ยังคงอยู่ต่อไปได้ครับ ยกตัวอย่างคือเฮลิออสเทพแห่งพระอาทิตย์ ซุส โพไซดอน และฮาเดสก็จับฉลากแบ่งกันปกครองซุสได้สวรรค์และท้องฟ้าไป โพไซดอนได้มหาสมุทรไป ฮาเดสได้ยมโลกไป ฮาเดสจึงไม่ได้อยู่ในคณะเทพของโอลิมปัส เนื่องจากว่ายมโลกก็ไม่ได้น่าพิสมัยอะไรมากนัก ฮาเดสก็เลยมีสีหน้าที่บูดบึ้งและน่ากลัวไปอีกครับ เมื่ออยู่ในบรรยากาศของยมโลกมากๆเข้า ทำให้บรรดาเทพต่างๆเนี่ยไม่ค่อยชอบหน้าฮาเดสเท่าใดนัก ยังมีอาวุธในมือคือ2ง่าม จะมีเซเบรัสหมาสามหัวเป็นบริวารข้างๆ ไว้คอยเฝ้าประตูนรก เจ้าหมาสามหัวนี้ก็ได้ปรากฏในภาพยนตร์เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยครับ และเป็นตัวที่อยู่ในหนึ่งภารกิจของเฮอร์คิวลิสที่ยากที่สุดด้วยล่ะครับท่านผู้ชมครับ ฮาเดสแม้ว่าหน้าตาจะดูน่ากลัว แต่จริงๆแล้วเขาเป็นเทพที่มีความเที่ยงธรรมสูงมาก ฮาเดสจึงไม่ใช่เทพที่เลวร้ายและสร้างวีรกรรมเฉกเช่นซุส แต่ว่าดิสนีย์และอาจารย์คุรามาดะที่เขียนเซนเซย่าชอบไปทำให้ฮาเดสเป็นตัวร้ายอยู่เสมอนะครับ ทั้งที่ตัวเลวก็อยู่ที่เฮรากับซุสทั้งสิ้น ฮาเดสในชื่อโรมันก็มีอีกนามว่าพลูโต ห <laughs> มาของมิกกี้นะครับ นอกจากครองยมโลกแล้วพลูโตยังครองสมบัติใต้ดินอีกจำนวนมากรวมไปถึงส่วยที่รีดมาจากคนตายเพื่อจ่ายค่าผ่านทางทำให้ฮาเดสกลายมาเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยรวมไปถึงอัญมณีทับทิมมรกตเต็มวังไปหมดครับและยังมีความสามารถควบคุมวิญญาณนับพันได้สามารถออกคำสั่ง summon พวกอสูรกายปีศาจจากความมืดได้ยมโลกนี้ไม่มีใครมีอำนาจเหนือกว่าฮาเดสได้แม้แต่พวกที่อยู่ในนรกก็ยังต้องสยบต่อฮาเดสครับแต่ว่าตัวฮาเดสเองก็ไม่ใช่เทพแห่งความตายโดยตรงเพราะว่าเทพแห่งความตายตัวจริงคือธานาทอส ฮาเดสก็เป็นหัวหน้าของธานาทอสอีกทีครับ ก็ที่ปรากฏในเซนเซย่านะครับ มีธานาทอสกับฮิปนอส นอกจากนี้ยังมีลูกมือเป็นจัดทั้ง 3 เพื่อตัดสินชะตาของวิญญาณคนตายด้วย ส่วนมากฮาเดสเนี่ยจะมีเรื่องกับซุสแล้วก็วอกันเอง 3 พี่น้องนี้ก็ชอบสร้างลีลาตีกันเองอยู่บ่อยครั้ง จนเอาไปประยุกต์ในภาพยนตร์ชื่อ Clash of Titan กับ Wrath of Titan ครับเขาก็มักจะเขียนให้บทของฮาเดสต้องอยากโค่นล้มซุสอยู่เสมอ สุดท้ายตัวร้ายที่แท้จริงก็มักจะเป็นโครนัสหรือไททันส่วนสเกลพลังตามเทพปกรณัมของฮาเดสก็ไม่ได้บอกชัดเจนมากนะครับ รู้แต่ว่าฮาเดสเนี่ยเก่งในยมโลก สามารถ summon ภูตผีปีศาจได้ และน่าจะมีโซ่คร่าวิญญาณแบบใน God of War นะครับในการเอาวิญญาณคนตายออกมาครับ แต่ที่ผมอ่านมาเนี่ยก็ไม่มีระบุนะครับว่าฮาเดสมีอำนาจในการทำลายโลกแต่อย่างใด คราวนี้ก็มาถึงสเกลพลังของยมราชบ้าง อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ายมราชยังแบ่งเป็นพุทธกับฮินดูไปอีก ยมราชแต่เดิมแล้วเป็นมนุษย์มาก่อน มีน้องสาวนามว่ายมี ในคัมภีร์พระเวทแรกสุดเนี่ยทั้งสองคนเป็นมนุษย์มาก่อนครับแบบอาดัมกับอีวา หลังสองคนตายไปก็ไปโผล่ที่ปริตตโลก และติดอยู่ที่นั่นทำให้ยามะเป็นราชาของคนตายที่นั่น ส่วนยามีก็เป็นราชินีแห่งความมืด จะไปคล้ายๆกับตำนานกรีกนะครับที่มีเทพี Nyx ราชินีแห่งความมืด ตัวยามีเองก็น่าจะเป็นต้นแบบของคำว่ายามิในภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าความมืดนะครับ สมัยต่อมาเนี่ยยุคอุปนิษัทบอกว่ายมราชเป็นผู้รู้ความลับหลังความตายด้วย ยมราชรู้การดำรงอยู่ของอัตมัน เป็นหนึ่งใน 12 สาวกเอกของพระเป็นเจ้าเลยทีเดียว แต่ว่าต่อมายามะและยามีเป็นลูกของพระอาทิตย์และนางสัญญาแทน ก็ยกให้เป็นเทพเจ้าแบบชัดเจนครับ และยามะก็ได้ครองยมโลกในฐานะราชาของคนตาย ยมราชได้ประทานอาวุธมีชื่อว่าคทายมทันเอาไว้จัดการพวกผีเปรตอสุรกายได้ แม้ว่าคนคนนั้นจะดื่มน้ำอมฤตเข้าไปก็ตาม ในจักรวาลก็มีอาวุธเพียง2ชนิดเท่านั้นที่ทำให้น้ำอมฤตเหือดแห้งได้ นั่นคือคทายมทันอันนี้ อีกชิ้นคือศรพรหมมาสตร์ของพระพรหมคทาอันนี้เสมือนเดธโน้ตที่ชี้ใส่ใครคนนั้นจะตายทันทีครับ ในตอนที่ทศกัณฐ์บุกยมโลกแล้ว ยมราชก็เกือบชี้คทายมทันใส่ แต่ทศกัณฐ์มีบัฟของพระพรหมปกป้องมันไว้ว่า ขอให้ตายด้วยฝีมือมนุษย์กับวานรเท่านั้นและหากคทายมทานนี้ชี้ใส่ใครแล้วคนนั้นไม่ตายแล้วก็ผลข้างเคียงที่จะตามมาคือโลกธาตุจะมอดไหม้แทนทศกัณฐ์ครับ พระพรหมจึงรีบ teleport มาห้ามมาไว้ และพูดว่าทศกัณฐ์เนี่ยชนะยมโลกแล้ว เป็นการรับรองฐานะของทศกัณฐ์อย่างเป็นทางการ เมื่อทศกัณฐ์เกิดความกระหยิ่มใจที่พระพรหมการันตีก็เลยกลับกรุงลงกาไปครับคทายมทานของพระยม ถือว่าเป็นอาวุธระดับท็อปของฮินดูเลยล่ะครับ นอกจากนี้พระยมยังเคยมอบให้กับพระแม่ทุรคาเพื่อปราบมหิสาสูรอีกด้วยครับ แต่ที่นี้พระยมของอินเดียเองเนี่ยเข้าใจก่อนนะครับว่ายมราชเนี่ยเป็นแค่ตำแหน่งเท่านั้น สามารถเปลี่ยนคนได้ และมีพระยมหรือว่าพญายมของพุทธด้วย ในพุทธเองก็ยังมีหลายนิกายนะถ้ายมราชของมหายานหรือจีนเนี่ยมีด้วยกัน10 องค์ที่คุมนรก10 ขุมครับ แล้วก็มีตัวหัวหน้าอีกองค์หนึ่งซึ่งตัวหัวหน้าก็โดนหงอคงตีหัวเป็นกระสอบทรายนะครับถ้าหากในพระไตรปิฎกพุทธเถรวาทบรรยายว่าพระยมมีอาวุธสุดยอดที่อานุภาพเทียบเท่ากับวชิระของพระอินทร์ก็คือนายนาวุธถือว่าเป็นเนตรที่3ของพญายมราช เนตรอันนี้สามารถปล่อยไฟแผดเผาเขาพระสุเมรุสูง 84,000 โยชน์ได้ และสามารถเผาบรรดากุมพันที่เป็นยักษ์พุงโตนับพันได้ในพริบตาครับ อาวุธที่มีอานุภาพระดับนี้ก็มีอีก2ชิ้นคือตะบองของท้าวเวสสุวรรณและอีกชิ้นคือผ้าโพกหัวของอาฬวกายักษ์ซึ่งปรากฏอยู่ในพาหุงบทที่2ถือว่าเป็นชัยชนะหนึ่งของพระพุทธเจ้านะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ด้านล่างเพื่อใครสนใจเรื่อง4สุดยอดอาวุธอันนี้นะครับผม จริงๆแล้วพระยมตามคติพุทธอาจจะเป็นต้นแบบของพระศิวะในศาสนาฮินดูก็ได้ครับ เพราะว่าคอนเซปต์ดวงตาที่สามารถเผาแกนจักรวาลได้ทั้งคู่ด้วย พระศิวะเองในฮินดูก็มีสมัยหลังเท่านั้นนะครับและมีการแต่งเรื่องเพิ่มว่าพระยมเนี่ยถูกพระศิวะถีบด้วย เนื่องจากว่ายมราชจะมาลากวิญญาณของสาวกพระศิวะไป ยมราชในยุคปุราณะจึงเหมือนกระสอบทรายตามพระอินทร์ไปอีกคนนะครับ พอดูแล้วเนี่ยเทพในยุคพระเวทก็ต่างถูกเขียนให้พ่ายแพ้เทพยุคใหม่เสมอ รวมไปถึงพระพรหมที่ดูด้อยกว่าพระศิวะกับพระนารายณ์ด้วย พูดง่ายๆพระยมในศาสนาฮินดูจากเดิมที่พระยมเหนือกว่าคนตายและภูตผีเนี่ยก็กลายเป็นพระศิวะผู้เหนือความตายครับ แม้ว่าพระยมจะมีคทายมทันแต่หากเจอเด็กเส้นแบบพระศิวะเช่นฤาษีมาคันเทยะหนุมาน พระพิฆเนศล้วนแต่เป็นเด็กเส้นทั้งสิ้นก็ใช้การไม่ได้ครับ ทีนี้มาถึงการตัดสินระหว่างฮาเดสกับยมราช เนื่องจากว่าทั้งสองเนี่ยก็เป็นเทพแห่งความตายทั้งคู่นะมีอะไรที่คล้ายกันอีก ผู้สร้างอาวุธให้ของเหล่าเทพก็เป็นเทพวิศวกรรม ในสมัยพระเวทก็บอกว่าเทพทวัตตาเป็นผู้สร้างวชิระให้กับพระอินทร์ไปคล้ายๆกับไซคลอปที่สร้างสายฟ้าให้ซูสด้วยนะครับสำหรับเทพโอลิมปัสแล้วก็เทพกรีกต่างๆเนี่ยล้วนแต่เป็นอมตะฮาเดสก็เป็นอมตะอยู่แล้วโดยไม่ต้องพึ่งพาน้ำอมฤตแต่ถ้าถูกปิดผนึกและหยุดการเคลื่อนไหวก็จะเป็นแบบฟรีเซอร์ที่เป็นดักแด้ในนรกนะเป็นอมตะก็เปล่าประโยชน์ครับยังไม่มีปรากฏว่าฮาเดสสามารถทำลายโลกได้ด้วยแต่ว่าสลับยมราชแล้วถ้าในศาสนาพุทธแล้วก็จะมีเนตรที่3ที่ทำลายโลกได้ ส่วนพระยมฮินดูเนี่ยจะมีคทายมทันก็จริงอยู่ แต่เหมือนจะใช้กับคนที่เป็นอมตะอยู่แล้วไม่ได้ครับ ก็ใช้ได้ผลกับผู้ดื่มน้ำอมฤตแล้วก็ mortal ที่เป็นมนุษย์ธรรมดาเท่านั้น ดังนั้นถ้าตัดสินแล้วก็หากเป็นพระยมของฮินดูกับฮาเดสก็น่าจะเสมอกัน ต่างคนต่างทำอะไรกันไม่ได้ เพราะยมราชของฮินดูก็ตายอยู่แล้วใช่ไหมครับ <laughs> ตายแล้วตายอีกก็ตายนั่นแหละครับส่วนฮาเดสของกรีกก็เป็นอมตะฆ่าไม่ตายนะครับ แต่ถ้าเป็นยมราชของพุทธแล้วก็น่าจะทรงพลังกว่าเยอะ เพราะว่ามีเนตรที่3แบบพระศิวะสามารถเผาแกนจักรวาลได้ และเผาวังของฮาเดสได้สบายๆแล้วครับงานนี้แม้ว่าฮาเดสจะไม่ตายแต่ว่านั่นแหละแต่ก็เปล่าประโยชน์ถ้าเกิดทำอะไรคู่ต่อสู้ไม่ได้นะครับและความ strong ของยมราชของพุทธ เคยมีบอกว่าต้องใช้กรรมในนรกด้วยการดื่มน้ำทองแดงวันละ3ครั้ง นั่นแปลว่าร่างกายของพระยมต้อง strong มากถึงทนความร้อนระดับนั้นได้ ถ้าไปดูจุดหลอมเหลวของทองแดงนะครับคือประมาณ 1084.62 องศาเซลเซียส นั่นแปลว่ายมราชต้องแข็งแกร่งมากในอุณหภูมิระดับนั้น และนี่กรอกเข้าปากด้วยนะครับ ดังนั้นยมราชของพุทธก็น่าจะ strong กว่าฮาเดสละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสเกลพลังขำๆของทั้งสอง และถ้าอยากดูคู่ประชันพลังของใครก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ และเพื่อนๆก็สามารถกด sub กดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความอัปเดตได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ